สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน อ่ามื้อนี้ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งวิธีการตัดกิ่งองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในหน้าหนาวนี้ ที่ออสเตรเลียเพิ่นเฮ็ดฟาร์มองุ่นไวน์นะเพิ่นก็จะตัดกิ่ง อ่า เวลาใบมันหล่นหมดนะพี่น้อง แล้วก็ตัดกิ่งองุ่นกันเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าวิธีตัดกิ่งเป็นจังไดให้มาเบิ่งพวกอ้ายๆเอื้อยๆเพิ่นตัดกิ่งกันเนาะพี่น้อง จะให้เบิ่งบรรยากาศที่ฟาร์มบิชเวิร์ดเนาะใกล้ๆบ้านข่อย อันนี้ก็คือฟาร์มองุ่นไวน์เด้อพี่น้อง จะมีเสียงเมื่อยหน่อยหนึ่งย่างไก่นี่เพิ่นตัดกิ่งกัน เพราะว่าเวลาใบมันหล่นแล้วเราก็มาตัดกิ่ง ก็คือ pruning เนาะหน้า pruning หน้าหนาว ก็คือช่วงนี้แหละฤดูยามหนาวนะพี่น้อง พี่ออสฮัลโหลหน่อย
อ๋อ นึกว่าทำอะไร
นี่ก็คือพี่ออสแล้วก็พี่ลียอง
Pruning pruning pruning
pruning หน้าหนาวกันแล้วก็พี่เปิ้ลกัน
Pruning.
เป็นยังไงตัดกิ่ง
สบายสบาย
นี่ก็คือ
แต่มื้อนี้อากาศหนาวจังหน่อยนึงบ่แดด
นี่ก็คือการ pruning เด้อพี่น้องเพราะว่าหน้าหนาวเขาก็คือตัดกิ่งองุ่นเนาะเอาไว้แค่สองแขน
ตัดกิ่งองุ่น
ไง
แล้วก็พันไม้พันแขนไม้
แม่นแล้ว เพื่อนจะเป็นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นคนไทย
มีแต่คนไทยเด้
come from Thailand เด้อพี่น้อง
มีแต่คนไทย
นี่ นี่ก็คือพี่สาวเฮาเนาะเอื้อยเปิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ
สู้สู้
นี่ แรงงานเราจากไทยแลนด์ เป็นไงกับเปิ้ล
สบายค่ะ สู้ตาย
สบายสุดตาย อากาศมื้อนี้ก็เย็นๆแน่ แต่ก็บ่มีฝนปานใดฟ้ามืดครึ้มเด้พี่น้องอากาศฝนฟ้ายังบ่มีฝนโอ้ให้คนเห็นตัวจังดีเนาะไอ้ระยองเด้วิธีการ pruning เลยพี่น้อง
โอ้ยคนเกาหลีมาเฮ็ด
มื้อนี้ถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันวิธีตัดกิ่งอยู่ออสเตรเลียเนาะฟาร์มองุ่นไวน์กันนี่จะเอาไว้สองกิ่งแบบนี้นี่อยู่นี่มีแต่ไทยกับลาว อยู่ฟาร์มนี่เกาหลีมันอยู่ฟาร์มอื่น จีนฟาร์มอื่น <laughs> เด้จะเอาไว้สองกิ่งนะสิพี่น้องนี่แล้วเดี๋ยวเขาก็มาดึง ดึงงาที่ว่าเอื้อยเราตัดเนาะเขาก็ดึงออกวิธี แล้วก็เหลือแต่สองกิ่งนี่เขาก็มัดลงใส่ลวด เพื่อเอาไว้ปีปีนี้ปีใหม่ ตัดงาเก่าถิ่มเอางาใหม่ไว้ เด้เป็นอย่างสิแล้วก็มัดลงใส่ลวด เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งเอื้อยที่เพิ่นมัดคนเดียวเพิ่นอยู่พูน ตอนนี้มาเบิ่งเอื้อยอ้ายเฮาตัดกิ่งให้เบิ่งว่าวิธีตัดกิ่งองุ่นวายเป็นจังได
ตามตอนต่อไป ตามตอนต่อไป
คือแรงงานมาจากไทยเด้อพี่น้องเด้อท่านไผคุ้นคุ้นหน้าคุ้นคุ้นตาสามคนนี่ก็ทักทายมาได้เด้อที่ซ่องข่อย
ก็ได้
<laughs> แม่นไผเห็นหน้าไอริหยองคุ้นคุ้นหน้าบ่แรงงานจากอุดรธานี
คนเกาหลีด้วยนี่
เห็นบ่
คนเกาหลีด้วยนี่
ถ่ายใกล้ๆกัน
คนเกาหลีด้วยนี่
คนเกาหลี
เบิ่งจะซื้อได้ไหมยัง
ลียองอะไรซื้อลียองนามสกุลไม่ยัง
ลียองยอง
ลียองยอง
ลีนวัดลียอง
อากาศดีดีเด้พี่น้องอยู่พี่น่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะเดี๋ยวเห็นมาธรรมชาติให้เห็นวิว
เสือซี่ตัวหาตัวไปแล้วหนาวอะไร
ให้เห็นวิว วิธีตัดกิ่งกันช่วงที่เก็บองุ่นไก่มาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งแล้ว แต่ตอนนี้จะเป็นคลิปแรกที่ว่าตัดกิ่ง
พู
นิ่งอ่าพี่ใหญ่เฮาได้พี่ออดเสื้อสีเขียวได้พี่น้อง ซูมกันซูมซูม
โอ้เราเป็นคนอยากกล้องเรา
โอ้บ่เห็นก็ก็ซูมไปก็เห็นคือกัน
เปิดบ่ได้มันหนาวมัน
มันหนาว <laughs> ได้ซูมไปเห็นหน้า มือโปรมาได้พี่น้องเอ้ยมือโปรได้นี่นะมันธรรมดานี่นะมือควันออกไฟคุณ <laughs> ออกออกควัน อันนี้งานชั่วโมงเลยบ่แม่นงานเหมาคันงานเหมาเพิ่นจะไวกว่านี้เลยฟ้าแลบก็บ่โทรเลย
แบบแล้วเราเนาะ
งานชั่วโมงเลยพี่น้องชั่วโมงละยี่สิบกว่าดอลลาร์ออสเตรเลีย ตีเป็นเงินไทยเฮาเท่าไหร่
เท่ากับยี่สิบสองบาทไปแล้วยี่สิบสี่ไปแล้ว
สี่ร้อยกว่าบาทเลยพี่น้อง ถ้าเป็นเงินกีบลาวค่อยก็แสนปลายชั่วโมงหนึงแสนซาวแสนซาวปลายพัน
สี่ร้อยกว่าบาทพุ่น
เอางาไว้จักสามงาเลยไอ้เพื่อมันเอาสเปรย์ไว้เพื่อมันหัก นี่แหละ มีเอื้อยหนึ่งเพิ่นกำลังอาชิงอยู่ลุมเพิ่นมัดลงใส่ลวดเขาก็เลยแวบมาถ่ายหน่อยหนึ่งจักสิบนาทีให้เห็น พี่สาวคนสวย พี่เปิ้ลไผฮู้จักละบ่นี่ คนอุดรธานีได้อดีเด้อพี่น้อง
เราเป็นคนญี่ปุ่น
เออ ญี่ปุ่นเนาะไทยทอดใส่ไทยซอดญี่ปุ่นว่ะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นอย่างแก้ขาวบนน่ะขาวคนญี่ปุ่นนั่นหน้าตาที่ตีคนญี่ปุ่นนั่นน่ะ
กาว่าเสร็จแล้วจากแถว
ว้ายคนสิบ่เหลือเบิ่งเบิดบ่เฮาตัว คนเขาไปเบิ่งใน YouTube นี่ตายห่าเลย
เขาสิเป็นหยัง
เอา เอาเอาข่อยไปนำเนี่ย
เอาก็เห็นหมดทุกคนดิสามคน
เอา ข่อยไปนำเนี่ย
ฟาร์มนี่เป็นฟาร์มน้อยเด้อพี่น้อง
สองพันกว่าบาทสองพันกว่าดอล
อะไรเครื่องมือหากินพี่น้อง
เครื่องมือหากิน
สองพันกว่าออสซี่ออสเตรเลียโน่นเห็นไหม กรรไกรไฟฟ้า
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นกว่าบาทเด้อกรรไกรไฟฟ้าตัวนี้
อืมไกลขึ้นนี่ ตรงนี้เด้เครื่องมือหากิน
เพราะว่าเป็น farmer ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เวลาหน้าหนาวเลยพี่น้องตัดกิ่งนะ
อืม
ตัดได้หมดทุกอย่าง
ขาดไปเบิด
<laughs> ตัดลวดก็ขาด <laughs> ขาดหลายเส้นละ
ขาดหลายเส้นแล้วเนี่ย
นี่
ขาดหลายเส้นแล้วลวดน่ะ
มือโปร expert หมดดี
มาเด้อมาเด้ออยากมาเนาะ
โควิดแล้วเราพากันอยากมากันมาโลดเนาะ
เออมาโลด
ประเทศเปิดแล้วก็พากันมาโลด
นั่นดี
งานดีเงินดี ถ้าใครทนแดดทนหนาวได้มาโลด
easy easy job easy job
easy job นู่น ที่เราไปถ่ายตอน lunch time พอดี ก็เลยคิดออก เดี๋ยวสิบ่ได้เห็นเปิ้ลที่ออนว่าต้องถ่ายไว้เก็บไปที่ระลึกก่อน กับที่รีสอร์ท นี่ อีกสองสามวันก็เสร็จแล้วพี่น้องได้อยู่หลายแถว ไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มงาน งานจะเสร็จ วิวธรรมชาติ เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งเอื้อย เจ๊ใหญ่เพิ่นมัดคนเดียวอยู่พูน เพิ่นไล่กันมามาโลดมาถ่ายกับเจ้ามาถ่ายกับเจ้าโลด นี่แหละอีเกียค่านะเพิ่นว่า <laughs>
เดี๋ยวเราดิ
นี่ก็คือเอื้อยอีกผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเราเว้าค้างไว้ เอื้อยมามัด เชิญชวนคนมาทำงาน ทำงานฟาร์มก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อออสเตรเลียฟาร์มเยอะแยะ บักหลายเลยฟาร์มองุ่นไวน์องุ่นขิงมีครบหมด
ท้องฟ้าสวยงาม
อืม ฟาร์มแอปเปิลก็มีฟาร์มเชอร์รี่ก็มีมีครบหมดเลย นี่ เห็นบอ ประมาณอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นไปจนสุดแถวแหละพี่น้อง ทำมาละแปดชั่วโมงครึ่งเอง แต่ละฟาร์มก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่คอยเฮ็ดฟาร์มนี่แปดชั่วโมงครึ่งเด้อพี่น้อง สี่โมงครึ่งก็เลิกงานกลับบ้าน เนี่ย <laughs> แค่ดูพี่สาว ดูพี่สาวนี่มัด มัดกิ่งองุ่นนี่พี่น้อง พี่เป็นอย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง หน้าไม่เห็นหรอก เห็นไหม วิธีมัดกิ่งองุ่นหวาย ก็ให้ ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำเนาะ เราได้มีโอกาสมาทำงาน สบายอกสบายใจเด้อพี่น้องอากาศดีดีอากาศเย็นสบาย นี่ ดูบ้านเนินเขาเด้อพี่น้องพุ่นนะ ใจเบิ่งอู้หุ่น ดูบ้าน จะมีซอยถนนติดตัดมา อันนี้ก็คือที่ว่าเวลาเราดึงดึงที่จุอ้ายเอื้อยเพิ่นตัดเขาก็ดึงแล้วจงไว้แต่สองแขนนี่เด้พี่น้องแล้วก็มามัดลงใส่ลวดนี่ วิธี นี่คืองานพูนนิ่งหน้าหนาวเด้อพี่น้องเวลาหน้าหนาวก็จะแบบนี้แหละทุกฟาร์มก็คือกันหมด เขาเรียกว่าพูนนิ่ง ตัดกิ่งองุ่น นี่แหละง่ายๆ easy ชั่วโมงยี่สิบกว่าดอลลาร์ มาเลยใครสนใจ เบิ่งอ้ายเฮากับเอื้อยเฮา มัดกิ่งไม่ได้เห็นหน้าพี่เลยอยากเห็นแค่หน้าพี่ลียองนะพี่ลียองเป็นพระเอกในคลิปนี้เห็นบอ เออ พี่อูเจ้เขาก็ย้อนเห็นหน้าเด้อ ผสมนี่ให้เบิ่งว่าวิธีมันกิ่งง่ายคือหยัง
ตอกฝรั่งตอกฝรั่งพันนี่ คนเข้าไปกับตอกฝรั่ง
เด็ดกิ่ง ดูหน้า ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าควบก่อไฟ สีส้มเหมือนกันดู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 สีส้มเหมือนกัน แต่ตั้งใจว่าจะถ่ายในวันนี้เพราะว่า พี่น้องเบิ่งเด้อธรรมชาติวิว นี่ พี่ยองหันหน้ามาเร็วเร็วพูดกับกล้องหน่อย เนี่ยใกล้จะถึงเวลาเลิกแล้วนะพี่น้อง รออ้ายกับเอื้อยเนาะยังตัดอยู่เดี๋ยวก็เสร็จ แต่สีฮอดแล้ว ใกล้จะเสร็จใกล้จะแล้วแล้วเด้พี่น้อง อีกสองมื้อก็แล้ว ใส่ เป็นยังไงเอเปิ้ล มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จพอดีกับเวลาเลย
พอดีกับเวลาเลยเนาะ เป็นจั่งใดลืม
แฮปปี้ไหม แฮปปี้ไหม
แฮปปี้
มื้อนี้เป็นจั่งใดอากาศสดชื่นดี มีแดดแน่มื้อนี้บ่หนาวหลาย ไอออดเด้ อ้ายเฮาเป็นจั่งใดอ้ายเฮา
เป็นจังไดเจ้
มื้อนี้เป็นจั่งใดเฮ็ดเวียกมื้อนี้เมื่อยบ่
ก็คือเก่าปกติทางร่างกาย
ร่างกายและจิตใจ
ต้องสวงกับเวลา
อือฮึ พอดีสี่โมงครึ่งตอนเย็นอยู่ออสซี่ตอนนี้
เจ็ดสองต้องทำเจ็ดด้วย
พี่นิยองเนี่ยเป็นจังไดมื้อนี้
สบายดีครับ
จะปิดคลิปไปได้นี่
สบายดี
อาบอกลาท่านผู้ชมหน่อยแม่
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ถ้าใครชอบ
กดไลค์
ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเด้อพี่น้อง